หัวโขนหน่อยนี่นะ
เดี๋ยว
อะไรนะใต้
ไม่ใช่ 689ครับ ชื่อนายศักดิ์ชัย ก๊อฟ พุทธพงศ์ครับ ข้อหานะ อะไรครับ พรบยาเสพติดโทษ คือเราอะหลบหนีไม่ไปไหน ใช่ มันเป็นคดีเก่าไม่มีอะไรหรอกเพราะพี่อันนี้คือพี่จับมาเยอะแล้วคือเขาก็แค่ไปขึ้นศาลแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเขาก็ปล่อยออกมา อาจจะมีเงินประกันหรือว่าเขาอาจจะ ให้ อะไรวะ ประกันตนแค่นั้นแหละ ความผิดพระราชบัญญัติยาเสพติด เมท หรือยาไอซ์ครอบครอง ตามหมายนั่นแหละ พฤติการก็ เขาหลบหนีมาอยู่ แถว ซอย อัครกวีนี่นะ ก็ไม่มีอะไร เซ็น